ค่ะแล้วก็ถักวนมาโดยรอบแล้วนะคะก็ทำการ เชื่อมต่อเสร็จแล้วก็เลื่อนห่วงให้มาอยู่ตรงกลางนะคะ เราจะขึ้นปกติ โซ่สามแล้วก็ลงหลักที่สอง หลักที่สามขั้นด้วยโซ่สองนะคะ แล้วก็ลงอีกสามหลัก จากนั้นก็โซ่สองค่ะแล้วก็ X ไปที่ห่วงที่หนึ่ง โซ่หนึ่งสองสาม X ห่วงที่สอง โซ่สาม X ห่วงที่สาม X ห่วงที่สี่ ห่วงที่ห้า นี่ค่ะ จากนั้นนะคะก็โซ่สองค่ะ แล้วก็ ขึ้นลายปกติ โซ่สอง แล้วก็ลงไปสามหลัก โซ่สอง ก็คือเราก็ดูตามตามผังของเขานะคะตอนนี้เราอยู่แถวนี้ เนี่ยค่ะ แถวที่เขาจะเพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะที่จะเพิ่มมาหนึ่งสองสามสามลายนะคะตอนนี้เราได้ลายที่หนึ่งแล้วก็มาลายที่สอง สามหลักโซ่สอง แล้วก็ลงไปสามหลัก โซ่สอง แล้วมาต่อลายที่สาม สามหลักค่ะ โซ่สอง แล้วก็สามหลัก โซ่สองนี่ค่ะ จากนั้นก็ถักวนเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลายสับปะรดตรงนี้ พอจบแล้วก็พอถักวนตรงนี้จบแล้ว ก็ขึ้นปกติโซ่สองแล้วก็มาขึ้นลายปกติจากนั้นก็วนโดยรอบได้เลยค่ะทุกคน วนโดยเอ่อโดยรอบได้เลยเนาะ เนี่ยค่ะ มันก็จะวนไปตามลายของเขาเลยค่ะตอนนี้ ค่ะก็จบแถวนี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ ทำการเชื่อมต่อเดี๋ยวก่อนนะคะตรงนี้เหมือนใส่โซ่ผิดหรือเปล่า โซ่สองเชื่อมต่อค่ะ จากนั้นก็ให้เลื่อนห่วง ให้มาอยู่ตรงกลางนะคะ ขึ้นโซ่สาม เหมือนเดิมปกติ นี่ค่ะ จากนั้นก็โซ่สองแล้วก็ X ลงไปตามห่วง ตรงนี้จะได้เป็นสับปะรดครึ่งลูกนะคะ จากนั้นก็โซ่สอง แล้วก็มาขึ้นลายปกติตรงนี้ โซ่สองค่ะ มันจะวนมาเป็นแถวนี้ เนี่ยวนมาจะเป็นแถวนี้ที่ว่าจะมีโซ่ห้าตรงกลางตรงนี้นะคะ จากนั้นก็มาลายที่สองตรงกลางตรงนี้ค่ะที่เราจะใส่เป็นโซ่ห้า มันก็จะถักแบบเนี้ยค่ะเราดูงานงานเดิมๆของเราก็ได้ที่เราถักมาเมื่อกี้โซ่ห้านะคะ ถักบนแบบนี้แหละค่ะ จากนั้นก็ลงสามหลัก โซ่สอง แล้วก็ลงปกติ เนี่ยค่ะ ก็ แถวนี้ก็ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นโซ่ห้านะคะจากนั้นที่เหลือก็เหมือนเดิมอันนี้ก็ถักเป็นลูกสับปะรดเหมือนเดิม ถักวนมาเลยค่ะจนจบแถวได้เลยนะคะตรงจุดเริ่มต้น ค่ะจบแถวนี้นะคะก็เชื่อมต่อแล้วก็เลื่อนห่วง เลื่อนห่วงให้มาอยู่ตรงกลาง นะคะ ขึ้นลายปกติ โซ่สองแล้วก็ลงสามหลัก ก็มา อ่าแล้วก็โซ่สองนะคะ แล้วก็ x ไปที่ห่วง จากนั้นก็โซ่สามแล้วก็ x โซ่สามแล้วก็ x ค่ะ แล้วก็ตามด้วยโซ่สอง ขึ้นเหมือนเดิมปกติ แล้วก็โซ่สอง จากนั้นตรงนี้นะคะเราจะขึ้นฐานสับปะรด เก้าหลัก มันก็เก้าหลักก็คือถ้าเรามาดูก็แถวนี้แหละค่ะเนี่ยค่ะที่เป็นเก้าหลักตรงนี้เนาะ เราย้อนกลับมาดูได้นะคะ หลักที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดหลักที่เก้า โซ่สอง แล้วก็มาปกติ นี่ค่ะ ก็จะถักให้ดูแค่นิดๆหน่อยๆเนาะเพราะว่าก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวจะถักเดี๋ยวจะถักจนจบสับปะรด ตรงใต้รักแร้แค่นี้นะคะจากนั้นที่เหลือจะให้ทุกคนถักวนไปโดยที่เราดูของเก่าตรงนี้ก็ได้ นะคะก็ให้คล้ายกันก็เหมือนกัน อันนี้ก็ถักไปได้เลยค่ะ ค่ะก็ในส่วนของลำตัวนะคะเดี๋ยวจะให้ดูตรงที่เราถักเนี่ยค่ะตรงใต้วงแขนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนครึ่งลูกนะคะแล้วก็ ที่เหลือก็ถักวนไปนะคะนี่ค่ะ ก็ถักวนไปตามลายของเขานะคะ ตรงช่วงที่เป็น ความยาวก็ตามต้องการแต่ว่าเราจะมี จะมีแบบเก็บตรงระบายตรงระบายตรง ช่วงชายตรงช่วงชายเสื้อนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปดูช่วงนั้นเนาะตอนนี้ก็ถักช่วงลำตัวไปได้พอประมาณหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปเก็บชายเสื้อกันนะคะต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการถัก ตรง อุ้ย กล้องเกือบร่วงต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการถักเก็บคอเสื้อนะคะ เพราะว่าคอเสื้อค่อนข้างที่จะกว้างเหมือนกันเนาะ ก็กว้างนะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บคอเสื้อนะคะเดี๋ยวเตรียมไหมขึ้นมาเราจะเริ่มจากตรงช่องไหนก่อนก็ได้นะคะ ให้เราไปที่ตามช่อง นะคะช่องไหนก่อนก็ได้ แล้วก็ เกี่ยวไหมเข้ามาค่ะ นี่ขอล็อกไหมก่อน เกี่ยวไหมเข้ามา ตรงในช่องแล้วก็ขึ้นโซ่สาม ขึ้นโซ่สามแล้วก็ลงหลักที่สองนะคะ ที่ช่องเดิม จากนั้นก็โซ่สอง แล้วก็ไปห่วงถัดไปค่ะ ขึ้นสองหลัก ตามด้วยโซ่สอง ห่วงถัดไปสองหลัก โซ่สอง เนี่ยค่ะ จะขึ้นห่วงละสองหลักตามด้วยโซ่สองแบบนี้นะคะวนไปจนจบแถว หรือใครจะชอบวิธีการเก็บคอแบบไหนก็แล้วแต่ชอบนะคะ นี่ค่ะ คนถักก็จะขึ้นการเก็บคอแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถักวนมาจนจบแถวเดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะหลังจากที่เราถักมาจนจบแถวตรงนี้นะคะ ก็อันนี้ไม่ต้องขึ้นโซ่นะคะก็จะพันหัวเข็ม ลงมาตรงโซ่สามตรงนี้ค่ะ แล้วก็ ถักซีเลื่อนห่วงมา จากนั้นจะขึ้นโซ่สามแล้วก็ลงที่ช่องเดิมหนึ่งหลัก ตามด้วยโซ่หนึ่งต่อไปจะลดเป็นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ลงในช่อง ช่องถัดไปสอง โซ่หนึ่ง สองโซ่หนึ่ง นี่ค่ะ สองแล้วก็โซ่หนึ่งนะคะลดจำนวนโซ่ ก็ถักวนไปจนจบแถวได้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็จบแถวนี้นะคะ จบแถวนี้ก็ ไม่ต้องมีโซ่นะคะทำเหมือนเดิมพันหัวเข็มลงไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถัก เลื่อนมา จากนั้นนะคะเราจะถักลงในช่องตรงนี้ค่ะถักเป็นพอหนึ่งคอ ลงไปสามหลัก ตามด้วยโซ่สอง แล้วก็สามหลัก X ลงในช่องถัดไป มันจะเหมือนคล้ายลายพัดอะนะคะ จากนั้นก็ถัดไปค่ะ ลงไปสามหลัก โซ่สอง สามหลัก X ในช่องถัดไป ถัดไปค่ะ เหมือนเดิม สามหลักโซ่สอง แล้วก็สามหลัก X นี่ค่ะ ถักวนไปค่ะ ค่ะ แล้วก็มาจบแถวนี้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้น ถัก X มาเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนห่วงให้มาอยู่ตรงช่องตรงกลาง ช่องตรงพอมาถึงช่องตรงกลางแล้วก็ถัก X หนึ่งครั้ง โซ่สามเราจะทำติ่งนะคะ ลงไปตรงที่เราถัก X สองเส้น ดึงขึ้นมา แล้วก็ลงช่องเดิมอะค่ะ แล้วก็รวบไหม โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่ ข้ามมา X ตรงนี้ โซ่หนึ่ง สอง สาม ทำติ่ง ทำติ่งลงตรงสองเส้นตรงเนี้ยที่เราถัก X ดึงไหมขึ้นมา แล้วก็ดึงขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วก็รวบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถัดไปค่ะ โซ่สามแล้วก็ทำติ่ง โซ่สี่ ไปช่องถัดไป โซ่สามทำติ่ง แล้วก็โซ่สี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ถักวนไปค่ะ ค่ะ ตรงช่วงคอก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถักเสร็จแล้วก็เชื่อมต่อแล้วก็ตัดไหมได้เลย ใครที่ถักไซส์ที่ใหญ่กว่านี้นะคะ ช่วงคออาจจะกว้างมาก ลองเพิ่มตรงนี้ขึ้นสักแถวก่อนแล้วค่อยถักลายพัดนะคะ ลองเพิ่มตรงนี้ขึ้นสักแถวค่อยถักเป็นลายพัดนะคะ ก็แถวที่สองเราขึ้นเป็นสองหลักโซ่หนึ่งใช่ไหม สำหรับคนที่คิดว่ายังคอกว้างอยู่เนาะ ถ้าถักสอง สองแถวก็ลองดู แถวที่สามก็ลองแบบถักสอง เขาเรียกอะไรอะ สองหลักแล้วก็รวบเข้าด้วยกันตามด้วยโซ่สอง ก็คือถักเป็นสองหลักแล้วก็รวบเข้าด้วยกันแล้วก็ตามด้วยโซ่สอง แล้วค่อยมาตามด้วยลายพัดแล้วก็เก็บระบายตรงสุดท้ายลองดูนะคะ ส่วนคนที่ไซส์เล็กก็ลองดูก่อนเนาะ ถ้าคนที่ไซส์เล็กอะค่ะ ถ้าถักแถวแรกอะมันพอได้แล้วไม่ไม่ไม่เชิงไว้นี่มากก็ก็ค่อยลองแถว แถวที่เป็นลายพัดแล้วก็ตัวนี้พิจารณาเองแล้วกันนะคะว่า อืมว่าเราจะถักช่วงคอเนี่ยเพิ่มกี่แถวอะไรไงก็ลองดูนะคะ เพราะว่าเราถักคนละไซส์กันนะเนาะ ค่ะ ก็ช่วงคอก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะช่วงคอ